สวัสดีค่ะ วันนี้มีเมนูง่ายๆมาฝากกันอีกแล้ว เมนูนี้ชื่อว่า Overnight Oats ค่ะ ส่วนผสมก็จะมีข้าวโอ๊ต นมถั่วเหลืองไม่หวาน กล้วยน้ำว้า แอปเปิ้ล แล้วก็น้ำผึ้งค่ะ ภาชนะที่เราจะใช้ในวันนี้ต้องมีฝาปิดเท่านั้นนะคะ ใส่ข้าวโอ๊ต หนึ่งถึงสอง สกู๊ปนะคะ ต่อด้วยนมถั่วเหลืองไม่หวานค่ะ ใหม่จะใส่เยอะๆหน่อยเพราะว่าใหม่ชอบให้มันชุ่มฉ่ำค่ะ แล้วก็โรยหน้าด้วยน้ำผึ้งเลย ง่ายๆแค่นี้เอง หลังจากนั้นเราจะไปทำท็อปปิ้งกันค่ะ ท็อปปิ้งของเรามีสองอย่างก็คือแอปเปิ้ลแล้วก็กล้วยค่ะ หั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ปิดฝาให้สนิทนำไปแช่ตู้เย็นเป็นเวลาหนึ่งคืน ได้เวลารับประทานแล้วค่ะ แค่นี้เองค่ะ ง่ายมากๆเลย วิธีทานของใหม่นะคะ ใหม่จะเอาแอปเปิลนะคะ โรยลงไปบนข้าวโอ๊ต ส่วนกล้วยอ่ะ ใหม่จะตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆ หยาบๆนิดนึงค่ะ แล้วค่อยเอาลงไปคลุกผสมกัน อยากจะบอกว่าอร่อยสดชื่นมาก เช้านี้นะคะ ได้มื้อนี้เข้าไปนะ รับรองว่าอิ่มจนถึงบ่ายสองเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวบ่ายสองเราค่อยไปต่อมื้อหลักกันอีกทีนึง ขออนุญาตหน้าสดนิดนึงนะคะ ณ ตอนนี้เป็นเวลา แปดโมงเช้าค่ะ เราก็มาทานมื้อเช้ากับกาแฟเตรียมตัวจะออกไปทำงานนะคะ เพื่อนๆรู้ไหมคะ จากการศึกษาวิจัยเรื่องของข้าวโอ๊ตเนี่ย พบว่าข้าวโอ๊ตมีสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมากๆเลยนะ เช่นการลดคอเลสเตอรอลต่างๆ ลดไขมันเลว ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะฝรั่งหรือชาวตะวันตกเนี่ยเขากินข้าวโอ๊ตกันมานานมากๆแล้วค่ะรู้สึกว่าอยากจะเติมกล้วยค่ะ ก็เลยเติมกล้วยน้ำว้าไปอีกหนึ่งลูกนะคะ จะได้อิ่มจุกๆไปเลยค่ะ ข้าวโอ๊ตนะคะ ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ช่วยลดความดันโลหิตนะคะ ป้องกันโรคเบาหวาน แถมที่สำคัญเลยค่ะ คือช่วยควบคุมน้ำหนัก เพราะว่ากากใยของข้าวโอ๊ตจะทำให้เราอิ่มเร็ว แล้วก็อิ่มนานนั่นเองค่ะ ไปลองทำทานกันดูนะคะ